สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่กับ Samsung Galaxy Z Flip 5 นะครับ สมาร์ทโฟนฝาพับตลับแป้งรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ มาเปรียบเทียบกับ Samsung Galaxy Flip ตัวเก่านะฮะ Galaxy Flip 4 นะครับ ด้วยรูปลักษณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ ใช้งานหน้าจอนะครับ หน้าจอด้านนอกใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าทุกท่านสังเกตนะครับ หน้าจอด้านนอกจะสามารถใช้แอปต่างๆ ได้เยอะขึ้น แล้วก็หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับ ใช้งานสะดวกขึ้นนะครับ รูปแบบต่างๆยังคงคล้ายเดิมนะครับ แต่ที่ปรับมาก็คือตัวบานพับแบบใหม่นะครับดีไซน์ให้พับสนิทขึ้นนะครับ ไร้ช่องว่าง ถ้าสังเกตให้ดีจะเกิดรอยช่องว่างน้อยลงนะฮะ การพับก็สนิทขึ้นดูเรียบเนียนขึ้นนะครับ ส่วนสเปคอื่นๆที่มากับตัวเครื่องนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ได้ Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ เป็น CPU ตัวชิปเซ็ตตัวใหม่นะครับ แล้วก็มากับกันน้ำเหมือนเดิมครับ IPX8 นะครับ แล้วก็พร้อมด้วยแบตเตอรี่ 3,700 นะครับ ความจุนะครับมากับ RAM 8 ความจุ 256 นะครับ แล้วก็ RAM 8 ความจุ 512 กิกนะครับ มีแค่ 2 ความจุนะครับ ตัวนี้เปิดตัวมาราคาแพงกว่าเดิมประมาณ 4,000 นะครับ Flip 4 นะครับ เปิดตัวมา 35,900 ตัวนี้เปิดตัวมาเริ่มต้นความจุ 256 กิกนะครับ เปิดตัวมา 39,900 นะครับ ตัว 512 กิก เปิดตัวมา 45,900 นะครับ ด้วยสเปคเรื่องกล้องต่างๆ โหมดกล้องต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เป็นไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปด้วย Flex Cam นะครับ ถ่ายภาพกลางคืนต่างๆ แล้วก็เป็น Dual Preview นะครับ สามารถถ่ายเซลฟี่ต่างๆ ได้ แล้วก็สามารถเล่นแอปพื้นฐานหน้าจอใหญ่ได้เลยนะครับ สีที่เปิดตัวมาตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะครับ ประกอบด้วยสีมิ้นท์นะครับ สีกราไฟต์ลาเวนเดอร์ แล้วก็สีครีมนะครับ นี่คือสมาร์ทโฟนที่น่าจะถูกใจคนที่ใช้งานแบบพกพาสะดวกนะครับ แล้วก็พับใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ความเร็วความแรงของตัวเครื่องตัวท็อปอยู่นะครับ ตัวนี้มากับ Android 13 One UI 5.1.1 นะครับ นี่คือสมาร์ทโฟนฝาพับที่น่าจะถูกใจหลาย ๆ ท่านนะครับ เดี๋ยวฟีเจอร์ที่เด่น ๆ ต่าง ๆ เนี่ยจะมาสรุปให้ดูอีกทีนะฮะ นี่ก็คือ Samsung Galaxy Z Flip 5 นำมาให้ทุกท่านดูกันคร่าว ๆ นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ